สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ ให้ชื่อว่าคนแก่ล้นประเทศเด็กก็ด้อยคุณภาพ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยถูกมอง ด้วยสายตาแห่งความกังวล แล้วก็น่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีปัจจัยหลายปัจจัยที่ไม่ได้เกื้อหนุนให้ประเทศเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ เด็กไทยจำนวนมากโดนตั้งคำถามว่าเป็นเด็กที่มีคุณภาพจริงหรือเปล่า มีหนำซ้ำเนี่ยประเทศไทยยังกลายเป็นดินแดนของผู้สูงอายุไปแล้วนะครับ หลายคนที่มีลูกมีหลานแล้วก็มีเด็กอยู่ในความดูแลเนี่ยคงจะมีความรู้สึกกังวลกับคุณภาพของลูกหลานของตัวเองอยู่บ้าง ถ้าหากพบว่าเด็กในปกครองไม่สามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดการชีวิตของตัวเองได้อย่างเหมาะสมแล้วยังไม่สามารถตัดสินใจเรื่องที่ถูกต้องและดีงามกับชีวิตของตัวเองได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เด็กๆและผู้ใหญ่บางคน อาจจะตั้งคำถามกลับมาเหมือนกันบอกว่าและอะไรล่ะครับคือสิ่งที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่ดีงาม ถ้าหากมีคนตั้งคำถามกลับแบบนี้ก็คงต้องถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่าในชีวิตของผู้คนเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้เลยเลยครับว่าอะไรดีอะไรเลวถ้าหากว่าเขาแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรดีหรืออะไรเลวเนี่ย ก็เสียเวลาครับที่จะสนทนาที่จะพูดคุยกันต่อไปนะครับ สำหรับคุณภาพของเด็กและเยาวชนเนี่ยอันดับแรกต้องเกิดจากการเลี้ยงดูที่ดีจากครอบครัว ต้องได้รับความรักความหวังดีความเมตตาจากผู้ปกครองแล้วก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีจากครอบครัวด้วยนะครับ ประเด็นต่อมาคือต้องได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีความรู้ด้านวิชาการและมีความรู้รอบตัวที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเอง และก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ร่วมอยู่ในสังคมเดียวกัน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการศึกษาของประเทศไทยในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีคำถามมากมายเหลือเกินว่าการศึกษาไทยในยุค ยี่สิบ ปีมานี้เนี่ยนะครับให้ความรู้ด้านวิชาการและให้ความรู้รอบตัวกับเด็กและเยาวชนของเราได้จริงหรือเปล่า เพราะเวลาวัดคุณภาพการศึกษาของเด็กไทยโดยใช้มาตรฐานสากลเนี่ยเราจะพบว่าคุณภาพของเด็กไทยต่ำกว่ามาตรฐานสากลอย่างน่าเป็นห่วงนะครับ โรงเรียนแต่ละแห่งแต่ละแห่งในประเทศไทย คุณภาพการศึกษาไม่เท่ากันหรอกครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เห็นอยู่เป็นประจำนะครับว่าผู้ปกครองที่มีฐานะการเงินดี หรือไม่ก็มีเส้นสายดีเนี่ยมักจะนำลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงและมีคุณภาพด้านวิชาการดีกว่าโรงเรียนอื่นๆแต่สำหรับครอบครัวที่มีสถานะทางเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี หรือไม่ก็ไม่มีเส้นสายเนี่ย จำเป็นแหละครับจะต้องปล่อยให้ลูกหลานเนี่ยเรียนในโรงเรียนที่ด้อยคุณภาพด้านวิชาการ แม้ผู้ปกครองจะรู้ปัญหานี้ดีนะครับแต่ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าไม่มีเงินมากพอที่จะส่งลูกหลานไปเรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องสงสัยหรอกครับว่าทำไมคนที่มีฐานะดีและเหล่านักการเมืองเนี่ยถึงได้ส่งลูกหลานของตัวเองไปเรียนต่อในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มีคุณภาพการศึกษาสูงได้มาตรฐานสากล หรือถ้าหากว่าไม่ได้ส่งลูกหลานไปเรียนในต่างประเทศเนี่ยก็จะนำลูกหลานของตนเนี่ยไปเรียน โรงเรียนในประเทศไทยแต่เลือกนะครับเลือกโรงเรียนที่มีคุณภาพการศึกษาดีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องย้ำนะครับว่าลูกหลานคนทั่วไป ที่มีเป็นจำนวนมากในสังคมไม่มีทางได้รับสิทธิพิเศษดังกล่าวอย่างแน่นอน ทีนี้เมื่อกลับมาพิจารณาถึงปัญหาการเป็นสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ ที่รัฐบาลยังแก้ไขไม่ได้แม้รัฐบาลจะรู้ดีแล้วครับว่าคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ยยังมีปัญหาอีกเยอะแยะ เช่นปัญหาสุขภาพปัญหาเงินออมปัญหาการถูกหลอกลวงด้วยสารพัดกลอุบายจากแก๊งมิจฉาชีพจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยจึงพบว่ากลุ่มผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับในประเทศไทยคือผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง จากการถูกฉ้อโกง หรือว่าถูกหลอกลวงโดยแก๊งมิจฉาชีพหรือแม้แต่บางครั้งก็ถูกรัฐบาลนี่แหละครับล่อลวงและก็มอมเมาด้วยประเด็นการแจกเงินโดยอ้างว่าเป็นเงินสวัสดิการสังคม ต้องย้ำนะครับว่าปัญหาคุณภาพเด็กไทยและปัญหาสังคมผู้สูงอายุของไทยเนี่ยเป็นปัญหาทางสังคมที่แก้ไขได้ยากมากและเป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยรู้มาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่มีแนวทางในการแก้ไขได้ ปัญหาสำคัญแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลไม่สามารถจะแก้ปัญหาสองเรื่องนี้ให้ลุล่วงไปได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะหมายความว่ามันถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาของความล้มเหลวในประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับ